สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็โดดมาเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งครับซึ่งเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับในวันนี้ผมก็เลยกะจะมาดักคนฟาร์มที่ ซี สอง นะครับซึ่งอยู่ตรงคุกนะครับคุก ซี สอง ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับในวงกลมสีแดงๆนี่นะครับผมซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าในเซิร์ฟนี้คนออกฟาร์มกันเยอะมากนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่คุกนี่ก็จะไม่เว้นเลยนะครับก็จะมีเดือดกันตลอดนะครับบังเกอร์ ซี สอง คุก ซี สอง อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเวลาเขามาฟาร์มนี่เขาไม่ได้มาฟาร์มคนเดียวเหมือนกับเรานะครับเขาก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ สองถึงสาม คนหรือว่า สามถึงห้า คนนะครับที่จะมาฟาร์มกันนะครับแล้วก็ไปรับชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกันเลยครับ
โอ้ย จะไปไหน
จะโดดร่มไป ซื้ออะไรสักหน่อย
ซื้อรถที่ซื้ออะไร
นั่นแหละ หรือว่าจะเอาเครื่องบินดี
เดียวแล้วเว้ย ทำไมเฟิร์สกับก้าชอบปล่อยให้ทีเคโดดเดี่ยวอ่ะ
ฮะ โยเนี่ย
ก้าทำไมชอบปล่อยให้ทีเคโดดเดี่ยว
มีกลับมายังอะ
กินข้าวอยู่กำลังกลับแล้ว
กินกับใครอีกอะ
คนเดียวดิ
ใช่หรือเปล่า
เฟิร์สเมื่อวานมีธุระกับน้ำสีทองมีฟองสีขาวเหรอ
<laughs> ธุระธุระสำคัญ
ทีเคโดนฟรีไปหกตัวเห็นคิวฟีดป่ะน่ะ
เห็นแล้วพีเคบอกบ่ไหวแล้ว
เรียบร้อยหัวหน้าหมู่ยังโดนตบเลย
มารีบกลับมาพี่ช้าง
เจ๊แป๊บเดียวสิบนาที เราจะไป raid บ้างใครอ่ะ
มีปืนเหรอกะ
ปืนพกเท่านั้นแหละ
โห
เซิร์ฟอะไรกล้าเล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะ
เหลี่ยม
อ้าวแล้วทีเคเฟิร์สอ่ะ
ผมมาอยู่แบ็คไงปิงผมขึ้น ผมมาวิ่งตั้งแต่นี่แล้วห้าโมง หลังห้าโมงไปอะปิงผมขึ้นไม่รู้เป็นเฮียอะไรขึ้นสองสองฝ่าสองยี่มันเข้าไม่ได้อ่ะ ผมก็เลยมาวิ่งเนี้ยก็ยังไม่ลองเข้าเออ
เหรอ อ๋อไอ้กล้าอยู่เรียมอยู่เหรอ ไอ้กล้าเข้าได้ทีเคเข้าไม่ได้เหี้ยเป็นเหี้ยเลย
สลับกันไปสลับกันมา
เมื่อ เมื่อวานเนี้ยไอ้กาเล่นตอนกี่โมงวะ ก่อนก่อนโมงอ่ะเออก่อนสามโมงผมกลับมาตอนสามโมง ต่อเซิร์ฟมันทีไอ้กล้าเข้าไม่ได้ผมเข้าได้บอกฟัก แล้วพอกล้าไปพักไอ้เหี้ยผมนี่โดนนวดคนเดียว เรียกให้พี่ถังมาช่วยพี่ถังเข้าไม่ได้อีก บอก
เออ
อ๋อ
ตอนนี้เลยมาอยู่แบ็กกันแล้ว
ที่ปวดหัวเลยกับปิงเลย
ไอ้คนใหม่ที่ชวนเข้ามาก็เล่นเล่นไม่ได้
กลับไปอยู่แบ็คเหรอ แบ็คอะหรือว่าเหลี่ยม
ใช่ครับ ดูแบ็กตอนนี้ไอ้นั่นมันถามหาพี่ไอ้ลาโซมอนเลย
ใครนะ
ลามอน
ลามอนลามอน
อ๋อที่ว่าเพื่อนพี่ พี่บิ๊กอะ
อ๋อ ไอ้ที่ที่โดนผมกับตะติ๊กไงตอนไปเก็บเหล็กอะ แล้วก็ขับใส่มันอะ
เฮ้ยเจอบ้านโบสถ์ไว้เลย บ้านโบสถ์มันทำไม่เสร็จเลยนี่หว่า เนี่ยผมมาช่วยทำตลอดเราจะ ทำด้วยกัน go together
ได้
ผมลงมาแล้วเนี่ย เอามาล็อกไปล็อก
เจอคนว่ะ
เพื่อไหนเนี่ย
ตาย
หายกันเหรอ
เออ วิ่งไปไหนวะ โอ้ยเฮีย
แหละ
ผีดิ แปดตัวในโกดังไอ้เหี้ย
บินไปฟาร์มสักรอบแล้วก็บินค่อยบินไปไปหาล้อบินไปเก็บล้อกระบะ
ไหนแต่เฟิร์สอยู่ไหนวะ
เอ่อ อยู่ในป่า อยู่ตรง ตีสามนำหนึ่งเห็นป่ามันดำๆ กำลังเคลียร์กระเป๋าให้ว่าง หัวเลขสามมาเลย กระเป๋าผมจริงมันใส่ได้สามกระเป๋าเลยนะเนี่ยถ้าเอียงกระเป๋าอะ อยู่ไหนเอ่ย
วิ่งอยู่เนี่ย
อ้าว ไม่ขับเหรอ
อืมมันเป็นผู้นั่งไง
ลงพังว่า
ฟังได้ไงวะ
ไม่ค่อย ถ้าลงที่ว่างๆโล่งๆ
ผมเข้าได้ ยิงมันตายอะก็ เฮ้ยนี่ไงเอฟ มันขึ้นเบสโปรเทคเลยว่ะ บ้านเราอะ มันสับหนีมึงเหรอ เออ มันอ้วนเปล่า กล้าไปโดนใครยิงก็โดนฟิกยิง เฮียตีเฮียนี่มันหาจีนทีโคตรเดือดเลยว่ะ
ว่ากล้าอยู่ไหนอะอยู่แบบนู้นอยู่เหรอ
เออแต่ก็เข้าได้
ตัดได้บ้างยัง ว้าย
ต้องไปช่วยไอ้ก้าหน่อยละ สอง วี เอส วันอินบังเกอร์เยส มันกระทืบมันหมดเลยเหรอ เยสเยสเยส เยสสองกระบอกเดี๋ยวเก็บของก่อน ไอ้บ้านขึ้นโปรเทคเลยนี่หว่าเบสโปรเทคเนี่ย มันไม่ใช่เวลาเล่น
สามทุ่มพี่
ใช่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เข้าได้เปล่าไม่ได้ไปลอง กดตอนห้าโมงแล้วไปไปเข้า
ทำสูตรผมยังอะ
ยังเลยพี่แต่ปิงผมมันไม่สูงไงของพี่มันสามสิบกว่าใช่ไหม
ใช่
สองสามศูนย์เออผมมันสอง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 สี่อ่ะมันต้องสองมันต้องต่ำไปร้อยสองสองร้อยยี่สิบอ่ะ
เปลี่ยนแลนด์ใช่ล่ะ ที่พี่บอกอะ เออ
เคน้อย
พีทียู
มีคนแต่เปิด
เห็นเหรอ
ไม่ไม่เห็นหรอกแต่ประตูมันเปิดแล้วของไม่มี
อยู่ไหน ปีสองใช่ก็ตรงไหน
ใช่ด้วย
เก็บของมันยัง
ไปไหนมาเรียกตั้งนาน
เยี่ยวขี้
เจอ เจอรถแม่งวิ่งอยู่ข้างล่าง มันจะจอด
ก็ทำอะไรมัน
จอดเขาบินลงไปเล่นมันอยู่แล้ว
มาแล้ว โหแล้วหน้าเทรดเหรอหน้าเทรดพี่มาแล้ว ในวงยัง เสาไฟหนึ่งหรือเสาไฟสอง เสาไฟสามแยกเหรอ จะดูในลงบนหัวด้วยเป็นไง มาแล้ว นี่ไง งานไวไม่ต้องกลัว สายบันเทิง ปืนเล่นได้ปะเนี่ยสองบอกเนี่ย โห เหี้ยไข่ดำมันเยอะจังวะ นี่มันสับแหลกเลยนี่หว่า
ตามันไข่ยัง
ฮะ
ผมไม่มีขาย
อะไรที่หนึ่ง อ๋อรีคิวฟีดเหรอ ไอ้เหี้ยเหลือสองนัดไอ้ก้า ลูกเก้ามีอยู่ มีมีมี อยู่ในตัวพี่ ไม่มีเสื้อผ้ามันเลยเหรอวะ ทิ้งแล้ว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  ไหนเสื้อผ้ามันอยู่ไหน
ที่ระลึกไง
ของเพื่อนมันก็เก็บนะ
อ้าวบอกเวียน
อ๋อเยสเยสเยส
อะไรไปไหนจะเฟิร์ส
บอกลืม
มานี่ มีมีที่ผมมี นะครับทิ้งไว้ให้
ลูก เอ เค ยู มีอีกห้านัดได้ครับ ไปเด้ เรา
มีป่ะแบ่งมาช่วยไข่
สายดำสามอันเลยรั่วเลย เอาอย่างนี้เราก็เติบโตเลยจ้า
ที่ระลึกใคร
นั่น
เดี๋ยวแบ่งแบ่งไปเลย